齊儕好，𠊎係鄧能山。阿婆好。
哦。
今日恁興時，𠊎到這頭，你知無？𠊎好這位。這頭就係網角สุขสวัสดิ์。今日𠊎會一位阿婆，請問一下阿婆，你安到麼个名哈？
哦，𠊎啊，安到黃金嬌，喊阿嬌就好。
哦。
番人个潘貼。
哦，番人就喊到潘貼。
潘貼。
對毋住阿婆，今年你幾歲了？
𠊎啊，85。
85歲。哦，該你來到暹羅幾歲呢？
9歲、10歲恁樣啊，來啊11月就過年就喊10歲。
哦，該細細就來到掹羅了，恁樣就啊？
細細來暹羅番邦歇。
哦，番邦歇，首先就來到番邦歇，好番邦了，還好這頭歇無？
無，番邦裡就去蘇辣歇有年過，背尾正去合藝歇。
哦，哦，
合藝做粄條。
後背就轉來網角。
來網角歇56年了。
哦，
做布籠，開布籠，批發。
哦，恁樣。
今年布籠無做了，難做，無做了。
你今這下有錢了，無愛做麼个了，這下。
<laughs> 老了，無有錢老了，無做麼个了。
哈，阿婆，請你講分𠊎聽一下，兩樣个生皮。
哦，有唐山个係無？
係，係，
先從時个人，佢有就話，兩儕堵好个頭啊吼，就話兩儕都不為婚啊吼，就話兩儕來講定，佢降阿倈，𠊎降阿妹，兩儕就係講佢訂婚。
哦，訂婚。哦，愛堵底背。哦，也愛訂婚。
話佢訂婚就做，拿來做生皮啊。
哦。
那等你降大碟也好，你利是分𠊎都好，
哦。
就做生皮咧，就都不為婚啊，就話都係都先講騙个。
哦，阿婆，因為吼，好堵底背，吂知話，𠊎有阿倈還係有阿妹，該定著了仰得怎樣？
無相干，你係倈，係降你降倈，𠊎降倈，該兩儕毋使定，無麼个。
哦。
佢你降妹，𠊎降妹也毋使定，除非話𠊎降倈，你降妹，𠊎就講你定若妹來。佢你降，你儕降倈就分還來還去就。
哦，恁樣子，哦，好。
แซมแพ้จื้อนะ 就有个倈，有倈，3、4歲、4、5歲，หรือ30歲，吂有老婆，就話𠊎撿生皮子，5、6歲嘛个啊，个倈啊。就話𠊎撿生皮子，你就撿个，你倈大，你乜就撿大滴；你倈細，你乜就撿細滴。來等你擇，這就喊生皮子。
哦，嘿，那阿婆，那如果該男子人呢，佢笑呢，那佢訂婚了，仰得子仰？
哦，佢笑，佢笑裡面就，該妹子人呢，該大起來，該佢屋下歇个。
哈？
該面就做無家，个人有个樣仔呢，將該歇就定。
啊？
將該歇个人無家了。
哦，無家了。
還另个老公笑有也落个名係个老婆。
啊，難子。哎呀，恁辛苦吼。那如果妹子人笑呢？那男子人仰得子仰，佢訂婚了。
哦，佢好翻脫過。
哈？
佢好翻脫。
做麼个無公平啊？恁樣。
哦，佢男人佢討幾個个好。
哦。
該老婆毋笑，佢討細隻，佢有本事，三個兩個佢个好討。
哦，恁樣子，那𠊎轉唐山歇較好。 <laughs> 哎呀，那所以以前个唐山人就恁嚴格啊。
哈？ 𠊎細細，𠊎个聽來，𠊎个毋知，𠊎个聽人家講啊。
哦，恁樣子，那女子人和妹子人和男子人吼，無相識。那佢訂婚哦，啊，佢也愛啊訂婚吼，但係佢毋識，佢毋識自家，又毋識自家，那所以佢毋合啊，那仰得子仰？
佢細細來，佢毋係話會毋識。細細來，佢个當共下歇了，佢識。
哦。
佢个著念佢，佢毋合，佢也著念佢唐山。
定著。
定著个念佢，佢無位要走啊，佢定著个念佢。
哦，妹子人啊，佢結婚之後啦，佢毋愛啦，佢愛別儕，佢愛往別儕歇。
別儕歇毋得，除非話佢夾契哥。
哦，夾契哥。那妹子人夾契哥啦，仰得子仰？
哦，佢唐山人儕佢話，有當儕，有牛，有豬，佢乜就話，飼个牛，飼个豬，來
<laughs>
菜樣分人食。
哦。
無錢儕，男子人佢就著對佢出該个菜，毋問佢歇，佢話無念樣。
那妹子人呢？
妹子人佢就拿个豬籠籠到，該浸个水落去。
哇！
ชิมกันช่วยแล้วก็有人看到啥ตี啥个跑个燕啦，人家就ตี是ว่า个แหลวคี่หลอย
โอ้
ถ้าตีสามัน就笑มัน也有，个แหลวคือสาคือหมอล่อพอตาคือไอ้ชายอยู่ยินอ้อยคือมันนาคือเจ้าล่อพอก็แต่คือเราเพียได้ เพียเสียงเดียวเพียใส่
โอ้อันซิมคู่ฮะ โอ้อันนั้นชื่อ
ไงก็แทนยิงกล้องอ่ะยงกล้อง
อ๋อ ลีก็就系
เตียนส่องสีอ่ะ
以前上时嘅唐山人
รุ่นเก่าเรายังเล็กๆอยู่เราก็ไม่เคยรู้แต่คนเล่ากันเราเห็นผู้ใหญ่ก็เล่า
อ๋อ อ๋อ ครับผมโอเค
เออ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับของเมืองจีนอยากจะให้อาผอช่วยแปลให้พวกเราฟังนิดนึงวันนี้เราพูดถึงเรื่องของ สะใภ้เมืองจีนนะครับซึ่งมีสองแบบ
อ๋อ อ๋อแต่ว่าสมัยก่อนเราก็มาก็8 9 9 ขวบ10 ขวบเราก็ไม่เคยรู้เรื่อง
ครับ
แต่เห็นผู้ใหญ่เขารู้กันในที่พอรู้อ่ะ แบบว่า ใครๆก็เลยมาเก็บสะใภ้มาไม่มีโตๆเลยมาแต่งมันเสียเงินเยอะ
ครับผมซึ่งอันเนี้ยเรียกว่าถุงย่องสิทธิ์
เออ ถุงย่องสิเพราะว่าเส้นแพจื้อแปลว่าเป็น เล็กๆเราเอามาเลี้ยงก็เป็นเอาไว้เป็นสะใภ้แล้วไม่ต้องแต่งใหม่สองคนโตแล้วว่า15
อ่า โอเค
16ก็คนจับมาแต่งงานกันแล้ว
อ๋อโอเคนี่คือสะใภ้แบบที่หนึ่ง
เออ เออ
อ่าสะใภ้แบบที่สองก็คือตู้ฝึกบุยฟุ้น
เออก็อยู่ในท้องพูดถึงว่าเราสองคนสนิทกันเราหมั้นกันก่อนนะใครท้องใครเป็นผู้ชายผู้หญิงไม่รู้
ครับผม
ถ้าผู้หญิงออกผู้ชายไงออกผู้หญิงก็ไงมั่นของไงนี้มั่นลูกสาวไง
อ่า อ่า แต่ถ้า
ถ้าสองคน
เหมือนกันออกมาเป็นผู้ชายเหมือนกัน
เหมือนกันก็เลิกกันไม่มีอะไรไม่ต้องหมั้นกันไม่ต้องจองเอาไว้แล้วหยุดไปเลย
อ๋อ อ๋อโอเค
ไม่มีเลย
แล้วเมื่อกี้เรายังพูดถึงอีกจุดหนึ่งนะซึ่งเป็นจุดพีคเลยนะครับนั่นก็คือ
เออ
การที่คนสองคนมาหมั้นกันเอาไว้โดยที่เขาไม่รู้จักกันมาก่อนเพราะพ่อแม่เนี่ยเตรียมเอาไว้ให้ทีนี้เนี่ยเกิดไปนอกใจขึ้นมา
เออ อ๋อ เขาชอบไม่ชอบก็ต้องแต่งให้เขาแล้ว
อ๋อเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ถ้า เปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่เลยมากต้องอยู่กับผัว
อ๋อ
นอกจากบางคน น้อยจากแม่มากเขายอมตายก็ว่ากันกินยาตายถ้าไม่แล้วบางคนนะเขาก็อยู่ด้วยกันถ้ามีผู้ชายมาชอบเขาก็ชอบแต่ผู้ชายก็ต้องแอบแอบเป็นชู้กัน
โอ้โห
ถ้าเป็นชู้กันก็เขาก็ต้องจับไปขังสมัยก่อนมี ไอ้ที่ ไอ้ลังที่ใส่หมูอ่ะ
ลังใส่หมูครับผม
แบบที่ใส่หมูทำกันนั่นแหละเขาว่าผู้หญิงใส่เข้าไปไปถ่วงน้ำ
อ่าอ่าอ่า อืม
ถ่วงน้ำถ้าถ่วงไปไกลก็อยู่ได้คนเห็นเขาก็เอาขึ้นมา
อ๋อ ช่วยไว้
ช่วยไว้บางคนก็เก็บไว้ว่าคนไหนที่เมียตายหรือไม่มีอะไรเก็บไปทำเมียก็ไม่เป็นไร
โอ้โห
เพราะว่าคนละหมู่บ้านแล้ว
ครับผม
นะ ถ้าผู้ชายไม่มีเงินคือก็ไล่คือออกจากหมู่บ้านนั้น
เออคือผู้ชายไปมีชู้
เออเขาแบบใช่
ใช่ไหมครับ อ๋อ
ไอ้ชู้ก็ต้องออกจากหมู่บ้านนั้นแล้ว
อ๋อไอชู้นั่นก็ต้องออกจากหมู่บ้านนั้นด้วย
เออ ถ้าชู้ก็มีเงินไม่ต้องออกจากหมู่บ้านก็ต้องให้ เขามีหมูมีควายอะไรต้องฆ่ากินหมู่บ้านนั้นเขากินกันต้องพูดกัน
โอ้โห ครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะครับ แต่ว่าสมัยก่อนน่ะคงเกิดขึ้นจริง เพราะว่าในซีรีส์อ่ะเห็นเรื่องแบบเนี้ยเยอะมากนะครับแต่วันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราได้ฟังจริงๆเลยจากอาผอนะครับ
มันนานมา
ก็ขอขอบคุณอาผอเกียวมากนะครับ สวัสดีครับ อาผอฝากอะไรถึงผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหมครับ
เราก็พอรู้ว่าคนเราก็ยังเล็กนะ มาจากเมืองจีนนะ มีคนเขาก็เล่าอย่างเงี้ย เราก็ทีนี้ก็มาถาม อยากรู้เราก็พูดให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้แบบนี้ที่เราฟังมานะ ใช่ไหม
ครับผม โอเค งั้นวันนี้เราลาท่านผู้ชมผู้ติดตามของเราไปก่อนนะครับ ถ้าฟังแล้วชอบนะครับ ให้กดไลค์ กด Subscribe กับป้าหยิบพาตะลุย วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ